เห็ดสองดอกนี่สวยมากเลยนะคะ เห็ดลักษณะแบบนี้คือมันจะเป็นยานะคะเพื่อนเป็นยานะคะ พี่คมคายเขาบอกว่าเป็นยานะคะ มันสวยนะคะเพื่อนดูความสวยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้อย่างนี้ นี่ตีลังกานะคะเอามาดามฝากหน่อย ฝากนะ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อน
อ๋ออันนี้อะไร
เป็นยาใช่ไหมอันนี้
อืม
นี่นะคะ มาดามบอกว่าเป็นยานะคะ ข้างในนะคะ
อืม
สวยงามเต็มไปหมดเลยนะคะ
อืม
ดูนะคะ มาดามเขาไม่เก็บนะคะ มาดามเขาบอกว่ามันแก่เขาก็เลยไม่เอานะคะเพื่อน จุ่มนี้นะคะ จุ่มนี้เขาบอกว่ามันแก่ เขาก็จะเลือกเอาแต่อันสวยๆ มาดามบอกเห็ดเยอะแยะนะคะ ใครจะออเดอร์มาออเดอร์มาได้เลยนะคะ10 กิโลขึ้นไปนะ ไม่ไกลนะคะเพื่อน มาดามบอกว่าแป๊บเดียวก็จะเต็มถังได้3 ถังแล้วนะคะ มาดามนะคะ เก็บ3 ถังไม่ใช่ยานิดนะคะ นี่ก็ตะเวนถ่ายนะคะ ถ่ายคลิป ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเห็ดมันเยอะนะคะ อย่างนี้เขาก็ไม่เอานะคะ นี่เก็บหมดนะคะ ถ้าไปยืนนี่เก็บหมดนะเก็บหมดเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้เหลือนะคะ เอาหมดเลย แค่บริเวณตรงนี้ตรงเดียวก็เต็มไปหมดแล้วนะคะเพื่อน พูดไม่ออกนะคะ เห็ดมันเยอะมาก อันนี้ถ่ายไม่ซ้ำที่เดิมนะ บอกก่อนบอกเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่ายังถ่ายแต่เห็ดอันเดิมอันเดิมไม่ใช่นะคะ เห็ดมันก็หน้าตาเหมือนเห็ดเนาะ มันเราไม่ได้เขียนหมายเลขไว้ <laughs> เขียนหมายเลขใส่เห็ดไว้ ว่า อันเดิมหรือเปล่า อันนี้คือไม่ใช่นะคะเพื่อน
ก็ดูที่ทำเลมาเลย
เห็นไหมมันจะอยู่คนละแห่งนะคะเพื่อน บอกเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวจะว่าอุ้ยถ่ายแต่ที่ตรงเดิมตรงเดิมนะคะ
เห็ดมันเยอะ
เห็ดมันเยอะนะคะ มันเต็มไปหมดเลยอ่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ ว่ามันเยอะมาก
เดินไปทางไหนก็มีแต่เห็ด
เห็นไหมเยอะมากเลย เดี๋ยวนี้ข้ามขอนไม้ไปก่อน เยอะมากเลยนะคะ นี่สวยๆนะคะ
โอ้สวยแล้ว
เดี๋ยวถ้ามาดามเหนื่อยก็นั่งก่อนก็ได้นะมาดาม แล้วนี่ก็นี่ถ่ายคลิปนะคะ นี่ก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะ สวยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ มาดามว่าบ่งามเหรอสัน ค่อยเพราะว่างามนะ ไม่ได้บอกว่าสวยนะมาดามบอกว่าไม่สวยนะคะ
มันเริ่มแก่แล้ว
อ๋อ เพราะเขาชำนาญเรื่องเห็ดนะคะมาดาม อันนี้ก็ถ้าเป็นมาดามคงจะว่ามันแก่นะคะเพื่อน
อืมว่าแล้ว
ใช่ไหม ค่อยบุค่อยเพิ่งมารู้ว่าเห็ดแก่เป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะ
ออก
<laughs> ถ้าเจ้าบอกค่อยบ่รู้เลยนะเนี่ย
ถ้าเฮ็ดหนุ่มๆแล้วจะออกขาวๆนวล
อ๋อเขาคือว่า เห็ดดำเลยมันเป็นเห็ดใหญ่นะบ่รู้ ทีนี้ไม่ชำนาญเห็ดนะคะ
ไม่ใช่
มาดามเขาเก็บบ่อยเนาะ
พันธุ์มันก็อีกต่างหากแต่พันธุ์นี้พันธุ์ดี
มันจะมีอีกหลายพันนะคะเพื่อนๆเห็ดไม่ใช่มีแต่อย่างนี้นะคะจะมีเห็ดอีกหลายหลายพันนะคะหลายสายพันธุ์นะคะแต่ว่าเป็นเห็ดมันปูดำนี่แหละนะคะ
หลายพันธุ์
อันนี้คือเห็ดอ่อนนะคะเพื่อนเพิ่งรู้นะคะยันนี่ก็เลงแต่เห็ดซี่มันเป็นบานๆดำๆนะคะยันนี่คิดว่ามันใหญ่ไง ความจริงมาดามบอกว่าเป็นเห็ดแก่นะคะ <laughs> คือไม่รู้นะคะเพื่อน นี่ไงเห็นไหม สวยมากเลยนะคะ กลุ่มนี้ก็สวยมากเลย แต่จะถ่ายให้ดูก่อนนะคะเพราะว่ายันนี่ไม่ได้เอา วางที่เก็บตรงไหนไม่รู้นะคะ นั่งรอก่อนก็ได้นะถ้าเหนื่อยก็พักๆนะคะมาดามนี่เร่งทำสามถังกว่าแล้วนะ อันนี้ก็มัวแต่ตะเวนถ่ายนี่แหละนะคะเพื่อนๆมันสวยนะคะไม่เคยเห็นเห็ดอะไรมากมายนะคะ มันเยอะ คิดว่าถ้าให้เก็บนี่คือ ปิกอัพหนึ่งนี้เต็มนะคะยังคิดว่านะคะเต็มกระบะรถปิกอัพเนี่ยเต็มแน่ๆเลย จุ่มนี้มันงามเนี่ย เดี๋ยวนี้เก็บไปดีกว่า เดี๋ยวก็กลับมาก็หาไม่เจออีกนะคะ มาหาที่ตรงที่เราจะเก็บนะคะเราจะนั่งเก็บกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเนาะ เก็บกองไว้ก่อน ถ้าอย่างนี้ เขาเรียกว่าเห็ดแก่นะคะเพื่อน มาดามจะไม่เอานะคะถ้าเป็นแบบนี้มาดามไม่เอานะคะ เขาเรียกว่าเห็ดแก่เนาะ ถ้ามันไม่แก่คือมันจะออกมาลักษณะสีอย่างนี้นะคะเพื่อน สีแบบนี้นะคะ เราจะเก็บกองไว้ก่อนนะ
งามอยู่เด้อ ไม่ไหนทำอยู่มองเก่าเลย
จ้ะไปเลยไปเลย
ทำยากเหมือนอะไรใครแหน่
มาดามเขาบอกเขาปวดเอวนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เก็บตรงนู้นนะคะ เขาบอกเขาปวดเอว ก็ได้3 ถังแล้วนะคะ ก็จะให้ดูนะคะนี่คือเห็ดมันปูนะคะก็ เกือบเต็มถุงใหญ่นะคะอันนี้คือ2 ถังนะคะอันนี้คือ2 ถังใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะแบกนะคะเสร็จแล้วกลัวแต่กระเป๋าจะขาดนะคะเพื่อน เต็มแล้วในนี้คือเห็ด2 ถังนะ แล้วก็ถังที่3ก็คือ อีก1ตะกร้าก็ทิ้งไว้ตรงไหนไม่รู้นะคะจำไม่ได้ยังจะต้องไปหาอีกนะคะตะกร้านะคะ นี่คือเห็ด เห็นไหมคะ
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราก็เก็บ ตัดไปเลย
ตัดเอาแต่ใบมันนะคะ
เนี่ย
นี่เขาต้องเอามีดยาวๆมาเนาะ นี่เขามีดสั้นโพด
อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เอา
เอารถ
รถบ่
ได้ไหม
มันก็สะอาด ดอกเลยไม่ให้นิดเก็บ เนี่ยดอกเนี่ยมันสวยมันเฟรช
เอาหมด คอยบูฮู้คอยดำๆใหญ่ๆเอาหมดเลย
มันเฒ่าแล้ว
ไม่รู้นะคะที นี้ไม่รู้ว่าเห็ดแก่นะคะ
เนี่ยมันเริ่มมันแก่แล้วอ่ะ
ดูสิเห็ดแก่
ตัดนี่มันก็ไม่นิ่ม
อ๋อเอาขอบคุณนะคะ
มันออกแก่ๆ แล้ว
เห็ดสวยมากเลยนะคะเพื่อน ดอกแบบนี้สวยๆนะคะ สวยๆเลยแบบนี้ โอ้ยเยอะจังเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ เห็ดหมดเลยนะคะนี่ งามจังเลย เห็นไหม งามมากๆเลย ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ